สวัสดีครับ
อย่าลืมหมุนโทรศัพท์เพื่อดูคลิปสวยๆด้วยนะครับ
วันนี้พามาพบกับบ้านเดี่ยวนะครับเจ็ดสิบตารางวานะครับราคาดีมากเลยนะครับ อยู่บริเวณสะโคร่นะฮะเลี้ยวตรงโลตัสมาประมาณสามนาทีแค่นั้นเองนะฮะซึ่งอันนี้บ้านมือหนึ่งนะครับใหม่ๆเลยนะครับราคาสองล้านต้นๆแค่นั้นเองนะมีสองหลังนะครับมีหลังนี้หนึ่งหลังนะครับแล้วก็ข้างๆอีกหนึ่งหลัง นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูภายในกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างมาดูโรงจอดรถเป็นอย่างแรกนะครับ โคตรกว้างนะฮะจอดได้ประมาณสี่คันเลยนะครับไม่รวมที่ปิ้งหมูกระทะตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ลมเย็นมากนะฮะตอนนี้ดูจากเสื้อผมเนี่ย โอ้โหนั่งหน้าบ้านนี่นะฮะกินหมูกระทะสุดยอดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น ใครสนใจนะครับนัดหมายเข้าชมทรัพย์กันได้เลยนัดล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ จบไปแล้วนะครับกับหลังแรกหลังนี้อยู่ที่ราคาสองล้านหนึ่งแสนบาทนะครับก็ เดินตามมาครับ <laughs> ตามมาเลยครับช่างกล้องฮะตามเลยฮะเออ หลังถัดไปนะครับก็เป็น smart home ทั้งหลังนะครับไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ติดตั้งไว้ประมาณสองกิโลวัตต์นะครับสามารถลดค่าไฟได้ประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ชอบนะครับ smart home นะฮะเปิดปิดไฟนะครับระบบต่างๆมากมายนะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ มาดูจุดแรกเลยนะครับเจ้าของบ้านคิดไว้ดีมากนะครับสำหรับใครที่ชอบรถไฟฟ้านะครับหรือว่ามีรถไฟฟ้าหรือมี plan ที่จะซื้อรถไฟฟ้าในอนาคตนะครับเจ้าของทำปลั๊กไว้แล้วนะครับสามารถทำจุดชาร์จไฟฟ้าได้เลยนะครับจุดเข้าบ้านนะครับทางเข้าบ้าน เราไม่จำเป็นต้องมีกุญแจแล้วนะครับสมัยนี้เราสามารถทัชนะครับแล้วก็สามารถเปิดประตูได้เลยนะ ปึ๊บ อันนี้ล็อกอันนี้ล็อกนะครับตะกี้เปิดประตูค้างไว้ปึ๊บ เปิดใหม่นะครับ นะเดี๋ยวเราดูแป๊บนึง ตืดเขียวเขียวแล้วนะครับเปิดประตูได้เลยนะฮะไม่จำเป็นต้องมีกุญแจนะครับ นะครับและนี่ก็คือจุดที่บอกนะครับว่า ใกล้โลตัสนะครับใกล้ เซเว่นนะฮะเดี๋ยวหมุนให้ดูนะครับ ใกล้เซเว่นใกล้ตลาดสดนะครับเพียงสามนาทีเท่านั้นนะครับกับจุดที่เราขายบ้านเมื่อกี้